พี่ตั้งครับถ้าผมจดสิทธิบัตรหรือเครื่องหมายการค้าแล้วมันจะช่วยป้องกันของปลอมได้หรือเปล่าครับ
แน่นอนครับ ถ้าเรามีการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็สามารถที่จะปกป้องคนที่จะมาละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของเราได้ครับ
อืม หมายความว่าแค่จดไว้เฉยๆใช่ไหมครับแต่ว่าของปลอมก็อาจจะยังอยู่
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ การที่เรามีทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะกวาดล้างของปลอมออกไปจากตลาด ก็เหมือนที่เรามีโฉนดที่ดินใช่ไหมครับ มันไม่ได้ป้องกันคนที่จะมาบุกรุก แต่หากถ้ามีคนมาบุกรุกเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ทรัพย์สินทางปัญญาที่เราจดทะเบียนเอาไว้เนี่ย ดำเนินคดีทางกฎหมายได้ครับ
อืมเช่นอะไรบ้างครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับหนึ่งเราก็สามารถที่จะแจ้งเตือนการละเมิดได้ เพื่อให้เขาหยุดการกระทำละเมิดเหล่านั้นนะครับ หรือ 2 สามารถดำเนินคดีทางแพ่งนะครับ เรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น หรือ 3ดำเนินคดีทางอาญาในการยึดทรัพย์จับปรับเป็นต้นครับ
อืมโอเคครับแบบนี้แสดงว่าการจดสิทธิ์สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณทำธุรกิจการที่มีทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็จะช่วยปกป้องไม่ให้คนมาละเมิดสิ่งที่คุณคิด หรือว่าเป็นสิ่งที่คุณกำลังทำธุรกิจอยู่ได้นะครับ
อืมได้ครับขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับ